สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงษ์จะมาอัปเดตบัวดินนะครับ ซึ่งพ่อพงษ์เคยได้ทำคลิปในการดูแลบัวดินนะครับ ให้ติดดอกพร้อมกันสวยๆนะครับ ไปแล้วเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ครับคราวนี้เรามาอัปเดตมาดูผลงานของพ่อพงษ์ที่ทำไว้นะครับ ว่า2อาทิตย์ผ่านมาเนี่ยนะครับบัวดินซึ่งอยู่ในหน้าบ้านอยู่บริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์เนี่ยนะครับ ได้บานสะพรั่งสวยงามมากนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพงษ์จะพามาชมบัวดินหน้าบ้านพ่อพงษ์นะครับ จากการที่พ่อพงษ์ได้ทำให้มันออกดอกพร้อมๆกันครับ จะได้สวยๆนะครับ ตามพ่อพงษ์มาดูเลยนะครับ นี่ครับคือดอกบัวดินนะครับ ที่อยู่หน้าบริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ ที่พ่อพงษ์ ตัดใบมันออกนะครับ แล้วก็ถอนยอดดอกที่มันเคยติดดอกไปแล้วเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ อันนี้พ่อพงษ์ก็ได้ทำไว้นะครับ ก็คือตัดใบอะครับ แล้วก็เอาดอกออกเนี่ยได้2อาทิตย์เต็มนะครับ ดอกบัวดินก็เริ่มบานออกมาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ดอกบัวดินสวยๆครับ อยู่ในกระถางล้อรถ แล้วก็ในกระถางนี่ก็จะมีดอกกระเจียวอยู่ด้วยครับนี่ครับ ตอนนี้บานสะพรั่งเลย มันจะบานอยู่แบบนี้อยู่ประมาณ 2-3 วันครับ มันจะให้ความสวยแบบนี้นะครับ อยู่ประมาณ 2-3 วันครับ นี่มันจะติดดอกออกมาพร้อมกัน มองไปมุมโน้นนะครับ เห็นไหมครับ โน้น อยู่อันโน้นก็เยอะเลยครับ พ่อพงจะพาไปดูเลยครับนี่ สวยมากๆเลยครับ นี่ครับ บัวดินสวยๆครับ มีหลายสีผสมกันอยู่ครับ สีขาวยังไม่เกิดขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ มีสีเหลืองแซมมาด้วย นี่ครับคือบัวดินที่อยู่หน้าบ้านพ่อพงครับ หลังจากที่พ่อพงตัดใบมันออกนะครับ ได้2อาทิตย์ครับ มันก็บานขึ้นมา สรุปแล้วนะครับ บัวดินนี่ที่พ่อพงดูนะครับ1เดือนเนี่ยมันจะบาน2ครั้งครับ ถ้าเราทำวิธีนี้ นี่ครับ อีกกระถางหนึ่ง นี่ครับ พาไปดูอีกกระถางหนึ่งนะครับ นี่ครับ อีกกระถางนั้นจะโน่นครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับ บัวดินอันนี้นะครับพ่อพงปลูกใส่ รองเท้าบูทที่พ่อพงใช้ทำสวนนะครับ นี่ครับมันใช้ไม่ได้แล้วพ่อพงก็เอามาทำเป็นกระถางบัวดินนะครับเอาปลูกบัวดินใส่นะครับ เป็นรองเท้าเก่าที่พ่อพงใช้ แล้วมันใช้งานไม่ได้แล้วครับนี่ ก็เอามาทำเป็น ที่ปลูกดอกไม้เป็นไม้ประดับไว้หน้าบ้านครับ นี่ครับสวยงามไหมครับบัวดิน บัวดินอยู่หน้าบ้านพ่อพงเองครับ อยากให้ ทุกคนได้มาดูสดๆนะครับมันจะ สวยงามมากครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ